อาจารย์มกุฏบอกว่าปัญหาการต่างๆของระบบเนี่ยปัญหาของหนังสือเนี่ยคืออาจารย์ศึกษามาตั้งแต่อายุสิบสามแล้ว อาจารย์ได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างที่มันมันเป็นปัญหาของของระบบหนังสือในประเทศไทยเนี่ยฮะ
คือ เรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเกิดความเหลื่อมล้ำกันระหว่างเด็กเมืองกับเด็กชนบท
อืม
เด็กชนบทแทบจะไม่มีโอกาสได้อ่านหนังสือตั้งแต่สมัยผมนะสมัยผมไม่มีเลย สมัยหลังก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ว่ามันก็ยังเหลื่อมล้ำกันอยู่นั่นเอง ห้องสมุดโรงเรียนในต่างจังหวัดไม่ค่อยมีคนใส่ใจดูแลที่สำคัญก็คือหัวใจของห้องสมุดไม่มีบรรณารักษ์ในห้องสมุดโรงเรียนไม่มี
อืม
พอไม่มีบรรณารักษ์ก็ก็จบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเพราะว่า ต่อให้มีหนังสือดีดีและมากเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าไม่มีบรรณารักษ์คอยแนะนำคอยกระตุ้นคอยชักจูงเด็กให้เข้าห้องสมุด เด็กก็ไม่เข้าหรือเข้าก็เข้าอย่างไม่เข้าใจไปหยิบหนังสืออะไรมาก็ไม่รู้อ่านบางทีอ่านหนังสือไม่เหมาะแก่วัย
อืม
อ่านหนังสือไม่เหมาะแก่สภาพของเด็ก
อืม
เด็กก็อาจจะเบื่อหนังสืออาจจะเกลียดหนังสือไปเลยก็ได้
ไม่คือคือจริงๆนี่คือปัญหาคือเรา หนังสือมันเข้าไม่ถึงคนเหรอฮะอาจารย์อืม
ประเทศไทยในเรื่องหนังสือนี่มันมีปัญหาทุกเรื่องทุกประการตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งแต่คนเขียนหนังสือ
อืม อืม
บรรณาธิการสำนักพิมพ์ราคากระดาษ
อืม
สายส่งร้านค้าร้านหนังสือเล็กๆจนกระทั่งนักวิจารณ์บรรณารักษ์
อืม
ครูบาอาจารย์ที่สอนในมหาวิทยาลัยหรือสอนในโรงเรียนชั้นมัธยม ไปจนถึง ร้อยแปดร้อยแปดเลยเรียกว่าร้อยแปดปัญหาร้อยแปด
คืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งไหมอาจารย์ที่ทำให้อาจารย์แบบรวมตัวกับกับเพื่อนๆส่วนหนึ่งที่มาทำสำนักพิมพ์ผีเสื้อเนี่ยอาจารย์
คือคือตอนที่เริ่มทำสำนักพิมพ์ผีเสื้อนั่นนะเราไม่ได้คิดไกลถึงขนาดนี้หรอกเราคิดเพียงแต่ว่าเมื่อเราทำนิตยสารนิตยสารอยู่ได้เพียงหนึ่งเดือนแล้วมันก็หมดอายุไขของมันเราก็ทำทำใหม่อีกแล้วคนก็ซื้ออ่านแล้วก็พอถึงสิ้นเดือนปั๊บเขาก็ทิ้งไป
อืม อืม
แต่บังเอิญมีหนังสือเข้ามาเล่มหนึ่งตอนนั้นชื่อโตโตจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง
อืม
แล้วเราก็เริ่มทดลองแปลและพิมพ์ปรากฏว่าเออมันดีนะตลาดเขาก็ยอมรับดีเชื่อหรือไม่ว่าเมื่อสักประมาณ ยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้พิมพ์ภาษาไทยครั้งแรกเนี่ยนะครับ พิมพ์หนึ่งหมื่นเล่มขายได้ หมดภายในเวลาสองสัปดาห์
อืม ซึ่งปัจจุบันมันเป็นไป
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
อืม
สองสัปดาห์หมดเลยหมื่นเล่มคนก็มารอกันหน้าสำนักพิมพ์ขอซื้อขอนำไปขายครูบาอาจารย์ส่งจดหมายมาทุกคนตื่นเราก็เห็นว่าเออหนังสือดีเนี่ยมันควรจะทำนะเพราะว่ามีคนต้องการมาก หลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจเลิกทำนิตยสารแล้วก็มาตั้งสำนักพิมพ์จริงจัง
อืม อืม
แล้วก็ทำนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเป็นเวลาสักประมาณเกือบเกือบสามสิบปีแล้วเราเราเริ่มจากหนังสือเด็ก
อ่า
นะครับเริ่มจากหนังสือเด็กหนังสือวรรณกรรมเยาวชนหนังสือสำหรับวัยรุ่นก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเด็กในรุ่นแรกๆโตขึ้นเขาก็เป็นผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าทำไมไม่ทำหนังสือสำหรับผู้ใหญ่บ้างเราก็เริ่มมีหนังสือผู้ใหญ่ผสมกันไปค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นจนกระทั่งท้ายที่สุดเราก็มีสำนักพิมพ์
อืม
ที่แตกแขนงออกไปเป็นสำนักสำนักพิมพ์แปลหนังสือจากภาษาต่างๆ
อืม งานส่วนใหญ่นี้จะเป็นเหมือน วรรณกรรมเยาวชนแบบคลาสสิกด้วยแล้วก็วรรณกรรมคลาสสิกอย่างอาจจะมีแบบดอนกีโฮเต้อะไรอย่างเงี้ยที่ที่ทำออกมาเนี่ยฮะอาจารย์จริง
ครับ ครับ
จริงๆตอนที่ทำพวกนี้นี่คืออาจารย์คิดคิดเรื่องอะไร
คือคือในประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศเจ้าของภาษาเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษหรือใช้ภาษาสเปนประเทศอย่างประเทศจีนประเทศ
อ่า
ญี่ปุ่นประเทศเกาหลีพวกนี้เนี่ยเขาต้องแปลรัฐบาลของเขาต้องคิดเลยว่าเราจะต้องแปลวรรณกรรมคลาสสิกของทั่วโลกมาให้คนของเราอ่าน เพราะว่านี่เองเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโดยเฉพาะในระบบหนังสือเพราะอะไรเพราะถ้าเผื่อว่านักเขียนของชาติเขาได้อ่านหนังสือคลาสสิกหนังสือดีที่โลก รับประกันแล้วมาเป็นเวลาตั้ง สี่ร้อย แปดร้อย ปีเนี่ยนั่นแสดงว่า เราให้ความรู้โดยตรงแก่คนที่ผลิตผลงาน
อืม
เราไปดูถูกคนอ่านต่างหากว่าเฮ้ยคลาสสิกคนไทยไม่อ่านคลาสสิกเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคนนะครับสำหรับทุกชาติถ้าไม่เช่นนั้นประเทศใหญ่ๆอย่างประเทศจีนเขาไปกวาดเอาคลาสสิกของทั่วโลกมาแปลทำไมเรื่องการแปลคลาสสิกมาเป็นภาษาของตัวเองเนี่ยต้องเป็นนโยบายของรัฐบาลเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
และมีวิธีการทำงานที่ที่ค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควรว่าบางทีมันต้องใช้เวลาต้องใช้ทุน ต้องใช้ทุนมากนะครับ
อืม